เราจะนับส่วนที่ระบายสีก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ระบายสี 7 ส่วน ก็ได้ว่าเศษ 7 ตัวส่วนเรานับทั้งหมดค่ะ ทั้งส่วนที่ระบายสีและไม่ระบายสีก็คือนับทุกช่องนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีทั้งหมด 10 ช่องก็เป็นส่วน 10 เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษ 7 ส่วน 10 ข้อ 2 มีภาพมาให้ ให้เขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสี นับส่วนที่ระบายสีก่อนค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ระบายสี 11 ส่วน ก็ได้เศษ 11 ตัวส่วนนับทั้งหมดค่ะ ทั้งที่ระบายสีและไม่ระบายสี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ตัวส่วนก็คือ 20 เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษ 11 ส่วน 20 ข้อ 3 มีภาพมาให้ ให้เขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสี นับส่วนที่ระบายสีก่อนค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แถวละ 10 10 2 แถวก็เป็น 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 ระบายสี 29 ส่วน ก็จะได้ เศษ 29 ตัวส่วนนับทั้งหมดค่ะ ทั้งที่ระบายสีและไม่ระบายสี 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แถวละ 10 นับเพิ่มทีละ 10 ค่ะ 10 20 30 40 50 มีทั้งหมด 50 เป็นตัวส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษ 29 ส่วน 50 ข้อ 4 มีภาพมาให้เขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสี นับส่วนที่ระบายสีก่อนค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แถวละ 10 นะคะ 10 20 30 อันนี้ขาดไป 1 ใช่ไหมคะ ทางด้านล่างมี 1 เรานำมารวมเป็น 40 ต่อไปขาด 3 ใช่ไหมคะ ทางด้านล่างมี 3 นำมารวมเป็น 50 50 แล้ว 51 52 53 54 55 3 เรานำไปรวมแล้ว 1 เรานำไปรวมแล้วนะคะ ก็จะได้ที่ระบายสีแล้ว เป็นเศษ 55 ต่อไปตัวส่วนนับทั้งหมดค่ะ ทั้งที่ระบายสีและไม่ได้ระบายสีนะคะ แถวละ 10 นับเพิ่มทีละ 10 ค่ะ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 ก็จะได้ส่วน 100 เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า เศษ 55 ส่วน 100 ข้อ 2 ระบายสีแสดงเศษส่วนที่กำหนด ข้อ 1 เศษ 7 ส่วน 15 เศษ7ส่วน15แสดงว่าแบ่งเป็น15ส่วนเท่าๆกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15แบ่งเป็น15ส่วนเท่าๆกัน เราต้องระบายสี7ส่วนค่ะ ทำการระบายสี7ส่วน 1 2 3 4 5 6 7 เศษ7ส่วน15ระบายสีได้ดังภาพค่ะ ข้อ 2 เศษ14ส่วน20ให้ระบายสีแสดงเศษส่วนค่ะ ส่วน20แสดงว่าแบ่งเป็น20ส่วนเท่าๆกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20แบ่งเป็น20ส่วนเท่าๆกัน เศษ14ก็คือต้องระบายสี14ส่วน ทำการระบายสี14ส่วนค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เศษ14ส่วน20ระบายสีได้ดังภาพค่ะ ข้อ 3 เศษ25ส่วน50ให้ระบายสีแสดงเศษส่วนที่กำหนดให้ เศษ25ส่วน50แบ่งเป็น50ส่วนเท่าๆกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แถวละ10นับเพิ่มทีละ10ค่ะ10 20 30 40 50แบ่งเป็น50ส่วนเท่าๆกัน เศษ25ส่วน50ก็ต้องทำการระบายสี25ส่วน ทำการระบายสี 25 ส่วน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 เศษ 25 ส่วน 50 ระบายสีได้ดังภาพ ข้อ 4 เศษ 64 ส่วน 100 ให้ระบายสีแสดงเศษส่วนที่กำหนด เศษ 64 ส่วน 100 แสดงว่าแบ่งเป็น 100 ส่วนเท่าๆกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แถวละ 10 นับเพิ่มทีละ 10 ค่ะ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 แบ่งเป็น 100 ส่วนเท่าๆกัน เศษ 64 ต้องทำการระบายสี 64 ส่วน ระบายสี 64 ส่วนค่ะ แถวละ 10 10 20 30 40 50 60 61 62 63 64 เศษ 64 ส่วน 100 ระบายสีได้ดังภาพ